วันนี้ต้องชื่นชมมาร์ติเนลลี่ได้โอกาสหลังจากอาร์เตต้าเลือกถอดเขาไปเป็นสำรอง แล้วนั่งทบทวนตัวเองได้ดูจังหวะการเล่นอะไรหลาย ๆ อย่างของเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นเนี่ยเกมเนี่ยก็เหมือนจะเขาก็เริ่มเปิดมากขึ้นเพราะเขาตามเปิดมากขึ้นเราก็เริ่มได้เห็นจังหวะของมาร์ติเนลลี่ มาดูเอเก้ว่ามีที่มีความเร็วเริ่มเล่นงานบิลเบาได้มากขึ้น สุดท้ายเนี่ยมาในนาทีที่ 87 เนี่ยก็เป็นแอสซิสต์ของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ จังหวะนี้ก็แน่นอนอ่ะเขาเล็งไว้แล้วว่าพื้นที่มันเปิด เขาก็ใช้ความสามารถพิเศษและความเร็วของเขาเนี่ยนะเป็นเมริโน่เนี่ยนะจ่ายบอลไปทางริมเส้นให้กับมาร์ติเนลลี่ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วมาร์ติเนลลี่ก็ลากเข้าไป จังหวะตัดสินใจของเขาผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมเคยพูดไปหลาย ๆ คลิปว่าคุณจะเลี้ยงอ่ะคุณจะฉายเดี่ยว คุณจะใช้ความเร็วอะไรก็แล้ว แต่คุณควรเลี้ยงให้มันเกิดประโยชน์กับทีม ซึ่งจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ถูกต้องแล้วปกติเนี่ยถ้าเป็นจังหวะแบบเนี้ยมาร์ติเนลลี่อาจจะม้วนไม่กล้าตัดเข้ามาก้มหน้าก้มตาเลี้ยงออกหลังประมาณนี้ ความเร็วมาร์ติเนลลี่มันเลยมีประโยชน์ คราวนี้ก็โอ้โหวิ่งแบบหลบไปตัว 2 ตัวได้นะริมเส้นแล้วก็ดึงตัวประกบได้ไปประมาณ 4 ตัว แต่ก็ยังไม่ทันมาร์ติเนลลี่ สุดท้ายมันลากไปจนสุดเส้นเนี่ยทะลุมาแล้วก็จ่ายตัดกองหลังออกมา ให้ทอสซาที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะแล้วก็ดึงจังหวะแปรฉลับขากองหลังบิลเบาย้อยๆเข้าประตูไปอย่างงดงาม0-2ถือเป็นประตูปิดกล่องแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อย